สวัสดีครับแฟนเพจซูมระยองครับผมอยู่ถนน3191ครับ ปากทาง31หรือบ้านหนองหินนะครับ ขามุ่งหน้ามาบข่าถ้ามาจากนิคมพัฒนารถเล็กไม่สามารถผ่านได้เลยครับน้ำล้นผิวจราจรแล้วค่อนข้างแรงนะครับ แรงมากๆเลยนะครับ รถเล็กหลีกเลี่ยงเลยนะครับ รถเล็กหลีกเลี่ยงเลยกลับรถตรงจุดรถซีพีเลยครับกลับไปก่อนนะครับรถเล็กรถเตี้ยนะครับ จักรยานยนต์ผ่านไม่ได้รถเก๋งผ่านไม่ได้นะครับ น้ำลงมาอย่างนี้ครับ ก็ทั้งหมดทั้งมวลก็ไปเขาโบสถ์เช่นเดียวกันนะครับ ไปหนองมหาดเช่นเดียวกันเส้นนี้นะครับ ถนน3191ถ้าเลยจุดรถซีพีมาครับลงเนินซีพีมาก็ปากทาง31ขาเข้ามาบข่าถ้ามาจากนิคมพัฒนา ก็จะประมาณนี้ครับ ล้นสะพานมานี่ครับ โน่นไปออกหลังทุนเทคครับ ไปออกหนองคล้ากระเฉดเส้นนี้ครับ เรียบร้อย โอ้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  รถเตี้ยไม่สามารถผ่านได้นะครับ มีสัญญาณไฟของเจ้าที่ งานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย เทศบาลมาบข่ามาอำนวยการจราจรอยู่นะครับ ลองน้ำอ๋อท่อ อ๋อถนนเปิดแล้วผิวจราจรเปิดแล้วด้านล่างใต้น้ำนี่ครับ งานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจาก เทศบาลมาบข่านะครับ มาอำนวยการจราจรอยู่ในขณะนี้รถเตี้ยไม่สามารถผ่านได้ ท่านมาแล้วกับรถที่ CP เลยครับกับรถ CP แล้วก็ไปเส้นทางอื่นไปออก ไหนอะตลาดนิคมแล้วไปออกซอย1นะครับไปออกซอย1แล้วก็ไปซอย5หนองบอนไปขึ้นสาย36จะสะดวกกว่านะครับ หนักสาหัสนะครับสาย3191ขาเข้ามาบข่าถ้ามาจากนิคมพัฒนา รถเล็กไม่สามารถผ่านได้เลยนะครับ ด้านล่างถนนเริ่มเปิดขึ้นมาแล้วนะครับผิวจราจรเปิดขึ้นมาแล้ว มีความเสี่ยงนะครับอย่ามานะครับ ออกซอย1ได้ใช่ไหม ออกซอย1สาย11ได้ออกสาย11ได้นะครับเข้าซอย1นะครับ ไม่รู้ว่าเจ้าหน้าที่ให้ย้อนมาไหมถ้าย้อนไปเข้าสาย11ออกซอย1ได้เหมือนกันไปออกซอย3นะครับไปออกซอย3ไปออกสาย9ได้นะครับไปออกสาย9ได้ นี่น้ำออกมาจากโครงการด้านในนะครับ เป็นทะเลแล้วแรงเท่าที่ผมยืนอยู่นี่แรงมากๆนะครับ ขอบคุณงานป้องกันเทศบาลมาบข่าด้วยนะครับมาอำนวยการจราจรในขณะนี้ ผิวจราจรเปิดขึ้นแล้วนะครับ มวลน้ำมหาศาลเลยนะครับต้องบอกว่ามวลน้ำมหาศาล ไปไม่ได้ครับไปไม่ได้ ผมเดินลุยน้ำอยู่ ตรงนี้ปีที่แล้วที่ผมเคยมารายงานสดว่าเสาไฟฟ้าจะล้มนะครับตอนนั้นเลย NSQ เลยสักอย่างหนึ่ง อ้าวรถสูงผ่านได้รถบรรทุกผ่านได้แต่ด้านหน้ารถเก๋งจอดอยู่นะติดอยู่นะครับ เขาเรียกว่าออฟตักอยู่นะครับ ขวางช่องทางการเดินรถอยู่การจราจรท้ายแถวถึงไหนแล้วไม่รู้อะ กับรถตรง CP เลยครับกับรถตรง CP เลยฮะไปเข้านิคมพัฒนาไปเข้าซอย5หนองบอนสะดวกกว่าครับ แล้วไปออกสาย36นะครับ สะดวกกว่าแน่นอน นี่ครับพุ่งออกอย่างเงี้ยฮะ วันนี้001ต้องบอกว่าเหนื่อยนะเหนื่อย ขอบคุณสท.อุทัยด้วยครับ ที่นำชุดมาให้ผมกันน้ำนะเขารู้เหมือนยังก็รู้ว่าผมจะลุยน้ำขอบคุณเจ้าที่ตำรวจจากสภ.นิคมพัฒนาด้วยนะครับ มาจอดเปิดสัญญาณไฟว่าบนะครับ นี่พุ่งออกมาอย่างเงี้ยฮะ เป็นทะเลเลย นี่ครับ3191ขาเข้ามาบข่าถ้ามาจากตลาดนิคมพัฒนา นะครับใครไม่มั่นใจกลับรถที่ CP เลยครับ กลับที่จุดรถ CP เลยจะสะดวกกว่านะครับ เสี่ยง เดี๋ยวผมเอาขาแย่ก่อน ขาแย่นิดนึง ไม่ดีนะครับอย่างนี้นะครับถ้าท่านลุยน้ำเนี่ยไม่ดีแน่นะครับ พระเบรกเอ้ย ระบบลูกสูบมันจะมีปัญหานะครับ ระบบลูกสูบมีปัญหาแน่นอนนะครับ เราลุยน้ำแล้วต้องล้างนะผ้าเบรกเนี่ย ถ้าวิ่งมาเร็วๆเนี่ยนะครับมันนานๆแล้วมาเจอน้ำแล้วพุ่งมาเลยเนี่ย ผ้าอะไรนะก็เรียกว่าจานเบรกอ่ะมันจะโกงนะครับ รถผ่านไม่ได้ รถผ่านไม่ได้เลยครับ3191นะครับ เบาได้เบานะครับเบาได้เบา ชะลอความเร็วกันหน่อย อันตรายนะครับอันตราย การจราจรบอกว่าติดสะสมหนักเลยทีเดียวนะครับ ยังไม่สามารถเคลื่อนตัวได้นะครับน้ำออกมาจากทางนี้ครับ ทั้งหมดทั้งมวลไหลลงสู่ ทับมาเขาโบสถ์เช่นเดียวกันนะครับ มีผิวจราจรเปิดตรงนั้นนะครับ มันเป็นร่องอยู่นะครับ มันลงไปคารถเตี้ยๆออกซ้ายเนี่ยขวาผมไม่มั่นใจกันเหมือนก็มีผิวจราจรอ่ะมันกระดกอยู่ อ่ะผมมาบอกเล่า90แค่นี้แหละนะครับ ไปต่อนะครับผมไป ทางตัวเมืองระยองต่อนะครับ แถวทับมานะครับแล้วก็หนองมหาด ก็จะไปรายงานประมาณนี้ให้แฟนเพจได้รับรู้รับทราบกันจะได้มีการ เรียกอะไรเฝ้าระวังกันนะครับ ว่าอะไรยังไงบ้างนะครับทรัพย์สินมีค่าเก็บขึ้นที่สูงก่อนแขวนไว้นะครับเอาอะไรมาหนุนไว้รถยนต์เอามาจอด ในลานไหนหรือถนนไหนก็แล้วแต่นะครับแล้วก็ดูให้ดีเรื่องของโจรขโมยนะครับล็อกให้ดีแล้วก็หมั่นวนไปดูบ่อยๆนะครับสวัสดีครับ